เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจ้า Soundpeats PearlClip Pro มาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านจากของไทยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกไว้เลยนะครับ หากกล่องพัสดุมีรอยฉีกขาดอะไรพวกนี้แนะนำถ่ายคลิปวิดีโอตอนเปิดนะครับ อย่างอันเนี้ยชิลมาแบบกันน้ำเลยอย่างดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแกะแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง ชึบ เราก็แกะเฉพาะมุมที่มันปิดผนึกกล่องไว้นะครับ โอเค อย่างอันเนี้ย การถ่ายคลิปไว้มันก็ดีตรงที่เราได้ protect เราด้วย แล้วก็ได้ protect ของด้วย นี่นะครับ กล่องนี้ก็เรียบร้อยละนะ แล้วก็ข้างในก็จะมีพวก นี่ครับ มีพวก การรับประกันอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปศึกษาดูเอาละกัน อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ จะเขียนไว้เลยว่า Pearlclip Pro นะครับ นี่จากศูนย์ไทยนะครับ มี ราคาอะไรทุกอย่างเนี่ย ไม่ใช่ราคาสิ มีแบบแปะมาแล้วว่านำเข้ามานะครับผม นี่เห็นไหม นี่นะครับ สเปคก็ประมาณนี้นะครับ รองรับบลูทูธ 5.4 นะครับผม แล้วก็ driver นะ ขนาดอะไรก็จะเขียนไว้ว่ามีอะไรบ้าง นี่ตรงนี้ครับ driver 12 มิลลิเมตร แบตเนี่ยรวมชาร์จกล่องนะใช้ได้ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ซิลิโคนแบบอย่างดีเลยอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะแกะอย่างประณีต ที่จริงอ่ะ ผมสั่งตัวจีนมาด้วย แต่ว่า ตัวไทยมันเปิดตัวหลังจากนั้นประมาณวันหนึ่ง แล้วผมประมาณ 2 วันดิ ผมสั่งวันที่ 12 12 อ่ะ ตัวไทยเปิดวันที่ 14 นะ เปิดวันที่ 15 16 นี่แหละ ประมาณนั้น ซึ่งทำให้เรารู้สึกอยากได้ตัวนี้ ส่วนตัวไทยเดี๋ยวผมมาตั้งขายละกันนะ โอเค ไอตัวไม่ใช่ตัวจากจีนนะครับ ข้างในกล่องเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะผม ก็จะมีแบบ โอ้โห คู่มือมันเอาออกยากเหลือเกินนะ ก็จะเป็นคู่มือทั่วไปเลยครับ จะมีเป็นคู่มือนะ ซึ่งก็จะบอกนะครับว่าเราเนี่ยต้องโหลด driver ตัวนี้มาลงนะครับ การใช้งานพิมพ์สีมาสวยมากเลยนะ เห็นไหม คู่มือนี่สีสวยเลยนะครับ เรียกง่ายว่านี่เหมือนเป็น global version นั่นแหละ นี่ครับ เห็นไหม เขียนไว้ชัดเจน ไกด์เนาะ แล้วก็ มีสติกเกอร์หมีแพนด้ามานะครับผมตรงนี้เนาะ ส่วนเราก็ไม่ได้ใช้ เราก็เก็บเข้าไปในกล่องเหมือนเดิม นี่นะครับเราก็จะเก็บไว้ ในกล่อง แล้วก็มาแล้วครับ <coughs> พระเอกของงาน นะน้องก็อยู่ในนี้ข้างใต้นี้เหมือนจะมีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีนะฮะตรงนี้น่าจะมีเป็นสายชาร์จนะ สายชาร์จใช้ 4 อันน้อยเดียวเนาะผมก็ไม่แกะแล้วกันผมใช้ของผมอยู่ละ โอเคประมาณนี้ โอเคเรามาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง นะครับผมเดี๋ยวเราตั้งกล่องไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มา พาไปดูกันนะครับว่ามีเพลงแนวเพลงไหนบ้าง กดมานะไฟเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นสีดำเงานะครับผมที่ผมเห็นเนี่ยแล้วก็ไทซีเป็นรูสีฟ้า ข้างหลังสลักคำว่า Soundpeats ไว้เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่นะครับก็จะถูก หุ้มไว้อย่างดีเลย นี่นะเห็นไหม ถูกหุ้มไว้อย่างดีเลยเดี๋ยวเราแกะก่อน ตัวนี้เดี๋ยวเราแกะแล้วก็แปะพลาสติกไว้ นี่นะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยผมจะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เนาะโอ้ ซิลิโคนเนี่ยผมไม่อาจจะไม่ได้รู้สึกไปเองนะผมรู้สึกว่า มันเด้งกว่าตัว Pearlclip ธรรมดานะครับตัว Pearlclip ธรรมดามันไม่ได้เด้งเท่าวันนี้เนาะ หรือลูกคิดไปเองวะ นี่ครับเห็นไหม โอ้ค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่เห็นไหมล่ะ ข้อดีของตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเราสามารถ ใส่สลับซ้ายสลับขวาได้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวธรรมดาครับเขาจะสลักไว้ว่า R กับ L หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้สลักเพราะว่าเขาสามารถใช้สลับซ้ายสลับขวาได้เลยก็คือประมาณนี้ครับ ก็คือเราสามารถใส่ข้างเนี้ยหูข้างเนี้ย แบ่งให้เพื่อนอีกคนหนึ่งฟังเป็นข้างเดียวกันได้เลยซ้ายซ้ายอย่างเงี้ยขวาขวาอย่างงี้ได้ แต่ตัว เงาเนี่ยหูเล่นค่อนข้างแบบเล่นเงาได้สวยมาก ใส่เป็นแฟชั่นได้เลยนะครับเนี่ย เนาะอันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูเนาะแล้วก็มาเทสเสียงเพลงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะใส่กลับเข้าไปในกล่องก่อนกล่องเนี่ยสามารถใส่สลับซ้ายสลับขวาได้เลยเนี่ยดูนะ เอ้ยไม่ใช่สินี่อยู่นี่ แต่ผมให้ดูนะข้างในมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีแม่เหล็กดูด เนี่ยมันใส่อย่างนี้ก็ได้หรือใส่อย่างนี้ก็ได้ สลับได้ ส่วนถ้าใครเนี่ยไปใส่แล้ว มันไม่ตรงขั้วเนี่ย มันก็จะไม่ได้ อ๋อ ผมจำได้แล้ว ตอนที่มันเป็น Pearlclip ธรรมดา ถ้าเราใส่สลับขั้วมันจะดีดออก มันจะไม่ล็อก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นคลิป unbox เนาะ ค่อนข้างสวยงาม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมต่อเจ้า Soundpeats PearlClip Pro นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ผมแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเล่นเพลงใน YouTube นะครับ แล้วก็ให้ฟังผ่านลำโพงของมือถือนี่แหละ ลำโพงที่ใช้อาจจะเป็นหูฟัง iQOO 12 นะครับผมนะ แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่ขึ้นเป็น lossless หรือ LDAC นะครับ มันขึ้นเป็น ACC mode นะครับผม ก็เพียงพอแล้วแหละสำหรับการฟังเพลง YouTube แต่ถ้าต้องการอรรถรสแบบจริงจังเรื่องการฟังเพลงเนี่ย แนว clip-on อันนี้อาจจะยังไม่ใช่คำตอบนะ มันจะต้องใช้ earbud แล้วก็ in-ear ที่เป็น True Wireless นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยมันได้ประมาณนี้character เสียงที่ผมฟังครั้งแรกเนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะด้วยความที่ว่าเราแกะออกมาจากกล่องแล้วเราก็ฟังเลยเนี่ย มันยังไม่พ้นระยะ burn มันอาจจะต้องฟังสัก 10-20 ชั่วโมงไปก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะ ค่อนข้างชัดเจนนะสำหรับผม แต่ว่าอาจจะต้องยัดตรงเนี้ยเข้าไปใกล้ๆช่องหูหน่อย มันจะได้ยินเสียงเบสมาเป็นลูกเหมือนเดิมเลยเหมือนตัวนั้นเลย แล้วก็ทดสอบว่าเสียงมันเนี่ยดอกแตกเหมือนเจ้าตัวแรกไหมที่ผมลองกับตัวนั้นน่ะเหมือนมันดังกว่านะความรู้สึกผมเหมือนตัวนั้นอ่ะมันขับเสียงออกมาได้เยอะกว่าตัวนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไร ทั้งนั้นที่ผมก็เชื่อมต่อผ่านแอป แล้วก็ปรับเป็น bass boost อะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่ดังเท่าตัวนั้น เหมือนตัวนี้เนี่ยเสียงจะเบากว่าหน่อยนึง นิดนึงอ่ะนิดนึงนะสำหรับผมนะ ตัวนู้นด้วยความที่ว่าเสียงมันดังมาก มันอาจจะไปเจอเพลงเพลงหนึ่งแล้วมันทำให้เสียงนั้นออกมาชัดเจน หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาฟังไปด้วยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามา แนบด้านซ้ายแนบขวานะครับ แล้วก็กดเล่นเพลง แล้วก็ให้ทุกคนฟังดูนะครับ ว่าเป็นยังไงสำหรับเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์ผมอาจจะเปิดไม่นานนะครับ ให้ฟังแค่เสียงดนตรีแป๊บเดียวเนาะ
เธอยังคงรอเขาใช่ไหมเธอยังคงรักเขาใช่ไหมเธอยังคงมี ทำลายกำแพงหัวใจของเธอให้เธอลายลงบอกให้รู้
เจินบ่ได้ไปไกลจะเตอจะปิกมาหาเฮาเป็นคู่กันแล้วจะเตอบ่คลาดแคล้วนาเปิ้นว่านี้ไปไกลเท่าใดก็ปิกมาหาฟ้าลิขิตมาแล้ว
แล้วอันนี้นะครับจะเป็นเพลงที่ทำให้เราได้ยินเสียงดอกที่มันแตกชัดที่สุดตรงท่อนแรกนะครับ
Cause if you think I'm such a happy person, no, you are wrong by saying my laughter is louder than
ตื่นมาก็คิดถึงขับรถก็คิดถึงมาทำงานก็คิดถึงกินข้าวก็คิดถึงอาบน้ำก็คิดถึงก่อนนอนก็ยังคิดถึงคิดถึงรู้ไหมทั้งวันเลย เฝ้ารอแชทดูใน ทั้งวันถ้าหนูทักมาพี่ก็จะรีบตอบ ถ้าหนูอยากขอก็กดมาได้เลยพี่นะพร้อมจะรับสายทุกเวลา พี่กำลังคิดถึงหนู ควบคุมหัวใจไม่ได้แล้วพี่ต้องทำยังไงจะหยุดคิดถึงหนูได้สักทีพอยิ่งห้ามก็ยิ่งคิดยิ่งตอนไม่ได้คุยกันพี่ก็ยิ่งคิดถึงหนู I keep on falling but I'm never the one left in the dark when the day is done ลืมไปแค่ตัวประกอบในเรื่องราวของเธอ ไม่มีบทบาท ไม่มีค่าอะไร เธอเลือกเขา ทุกครั้งไม่เคยเป็นฉัน เป็นแค่ทางผ่านไม่ใช่จุดหมาย ทุกครั้งที่หวังกลับกลายเป็นเจ็บ เหมือนกับถูกแทงลึกในใจ บอกฉันที่ว่าคิดเหมือนกัน รอบนี้คงไม่ต้องน้อยมันมาแล้วใช่ไหมเบื่ออกหักแล้วว่าเธอเข้ามาได้ไหมที่ได้ไหมจะทำตัวน่ารักฉันจะเชื่อฟังว่าจากเธอเป็นดังคำศักดิ์สิทธิ์บอกให้ซ้ายก็จะขวาบอกให้ขวาก็จะซ้ายเห็นไหมแล้วว่าฉันเชื่อฟังอาจจะขี้น้อยใจไปบ้างแต่รู้ไว้นะว่าน้อยกว่ารักนะกว่าตีมันกวนกับแม่ถ้าจะด่ามันแย่จะกุมไม่ไหวบอกไว้และฉันไม่ใช่คนกลัวเมียว่าสวยแบบนี้เรียกว่าเขาหรอครับอยากจะ
เอาละครับ ทดสอบเสียงไมโครโฟนของSoundpeats PearlClip Pro นะครับ อันนี้ใส่อยู่นะครับ แล้วก็อัดเสียงผ่านคอมพิวเตอร์เนาะ เดี๋ยวผมจะขอให้ดูนะ เห็นไหมอ่ะ เอาเป็นว่าเสียงพูดปกติเนี่ยมันจะประมาณนี้แล้วกัน อันนี้โดยที่ไม่มีเสียงอะไรรบกวน เดี๋ยวผมจะไปที่พัดลมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดเป็นเบอร์1ก่อน แล้วก็เป็นเบอร์3ก็คือแรงสุดเทียบเท่ากับประมาณว่าเรานั่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ใส่อยู่เลยนะครับผม ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันเลยดูดีกว่านะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่หน้าพัดลมนะครับหันหน้าเข้าตรงเลยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินกันชัดไหมนะ เดี๋ยวผมลองหันซ้ายนะครับ แล้วก็หันขวา เอาล่ะ ตอนนี้ลมมันก็ค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วนะลมตอนนี้ เดี๋ยว อันนี้ลมประมาณเราขับมอเตอร์ไซค์ประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวถ้าผมเพิ่มอ่ะ มันจะกลายเป็นประมาณ สัก 40 ถึง 50 นะ เดี๋ยวผมลองดู อันนี้ก็คือ ลมแรงระดับสูงสุดนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าจะได้ยินกันชัดเจนหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ก็คือลมแรงมากนะ ประมาณนี้อ่ะพอละ กลับมานั่งนะ แล้วก็รีวิว นี่นะครับ เวลาใส่เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นกันไหม เห็นหูผมไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เข้าร่องหูได้ ค่อนข้างโอเค เกะกะกล้อง แต่ก็ขี้เกียจไปเซตใหม่นะครับ นี่ เห็นไหม ซ้ายขวา มันจะดูเป็นส่วนหนึ่งกับหูเราเหมือนเราใส่ตุ้มหูนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเสียงไมโครโฟนนะครับ ถามว่าเป็นยังไงก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมที่ผมลอง test ฟังดูมันก็คุยรู้เรื่องระดับหนึ่งเลยสำหรับเจ้าหูฟังแบบนี้ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีแบบ AI ตัดเสียงแล้วนะ ENC นะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนถ้าให้เทียบกับเจ้าEdifier Com4C นะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวนั้นมันเป็นที่ตัวหูฟังหรือเป็นที่ driver เนาะเสียงตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างแย่เลยนะครับ เหมือนที่ผมเคยรีวิวไปในคลิปก่อนนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Soundpeats PearlClip Pro เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเสียงไมค์เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีกว่า ตัวแรกก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปฟังสรุปรีวิวกันเลยดีกว่าเนาะ
เอาละครับ อันนี้เราก็จะมาสรุปรีวิวของ Soundpeats PearlClip Pro นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรื่องเสียงเนี่ยถ้าเทียบกับตัวธรรมดานะครับ ตัวนั้นผมว่าเขาคงยกเลิกขายไปเลยแหละ นั่นก็คงจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะอ่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยที่ผมสังเกตได้ก็คือซิลิโคนเนี่ยผมรู้สึกว่าซิลิโคนตัวนี้มันดีกว่านะ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยเจ้าตัวนู้นเนี่ยตอนที่ฟังครั้งแรกอ่ะของ Pearlclip ธรรมดาครับผมรู้สึกว่าตัวนั้นอ่ะมันฟังแล้วมันเข้าหูมากกว่า ส่วนตัวนี้เนี่ยมันต้องฟังไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะผมจะถึงจะรู้สึกว่าชินนะสำหรับผมก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่สำหรับผมนะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ เรื่องไมค์ผมก็ว่าไม่แตกต่างเท่าไหร่นะถึงเขาจะบอกว่ามันมี AI ก็เถอะเนาะที่ผมไปรีวิวของตัวSoundpeats PearlClip ธรรมดาไมค์ก็ประมาณนี้นะไปดูได้ในคลิปเก่า ผมก็เปิดพัดลมเบอร์1ถึงเบอร์3นะมันก็ปกตินะครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าไปเทียบกับ Com4C ก็คือ Com4C นี่อุบาทไปเลยเสียงไมค์นะครับส่วนเรื่อง character เสียงเนี่ยถ้าสรุปง่ายๆนะครับของ Pearlclip Pro เนี่ยมันจะมีเบสเป็นลูกกว่าแต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการยัดเข้าไปในช่องหูอะครับยิ่งใกล้อะมันจะยิ่งได้ยินเสียงเบสเป็นลูกแต่ถ้าหูเราอะสรีระหูคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะแตกต่างกันเจ้า Com4C อะสำหรับผมผมรู้สึกว่าตัวนั้นเนี่ยใส่เข้ากับหูผมได้ง่ายกว่าแล้วยัดเข้าไปได้ลึกกว่าเสียงตัวนู้นมันก็จะออกโป่งๆกลางๆไม่เด่นอะไรเลยแบบฟังได้ทั้งวันนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะประมาณว่าเกี่ยวนะเป็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละแต่เสียงเรื่องรายละเอียดเสียงอ่ะผมรู้สึกว่า Pearlclip อ่ะ Pearlclip Pro เนี่ยมันเสียงรายละเอียดดีกว่านะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมากกว่า Com4C Com4C มันจะเป็นเหมือนหูฟังโทนกลางๆครับเสียงโปร่งสำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นเสียงโปร่งนะแต่มีรายละเอียดไม่ค่อยเท่ากับSoundpeats ตัวนี้นะครับผมมันก็เข้าว่าประมาณนี้ก็จะดีกว่าในเรื่องของไมค์นะสำหรับผมเจ้ากับ Edifier Com4C เนี่ยส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ ได้ตามที่ทุกคนเห็นเลยว่าเป็นยังไงเนาะผมก็รีวิวให้ตามที่เห็นเลยใช้จริงแล้วก็รีวิวอย่างนั้นเนาะส่วนเรื่องกล่องก็ เหมือนเดิมนะครับ กล่อง แต่ตัวนี้เนี่ยผมได้มาเป็นสีดำนะผมรู้สึกผมชอบสีขาวมากกว่าเนาะ แล้วก็ แอบ spoil นิดนึงหลังจากที่ผมโหลดแอปมาใช่ไหมผมแอบไปเห็นว่า มันไม่ได้มีแค่2สีนะครับมันไม่ได้มีแค่สีขาวกับสีดำนะ เดี๋ยวมันจะมีสีม่วงกับสีทองเข้ามาอีกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนผมเห็นเป็นสีทองกับสีม่วงผมไม่รู้ว่ามันมีสีชมพูด้วยเปล่านะแต่ผมเห็นประมาณนั้นว่ามีสีสีอะเป็นขาวดำม่วงอีกสีหนึ่งน่าจะทองนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็เดี๋ยวลองไปดูกันใน insert เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้น insert มาตรงนี้นะครับเห็นไหม เอาละครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบหูฟังแนว clip-on นะครับก็ไปจับจองกันได้สำหรับเจ้า Soundpeats PearlClip Pro นะครับก็เป็นอย่างที่ผมรีวิวตามจริงนะครับผมประมาณนี้เลยนะก็กดผ่านลิงก์ข้างล่างนะครับให้ผมได้ค่าคอมแล้วก็ไปซื้อหูฟังใหม่ๆมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผมเนาะก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้นะครับ